ทำอะไรกันคะ
ทำขนมค่ะ
ป๊าตึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้แล้วตีสี่ตีห้าแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่าห้าร้อยเซต
เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ
ห้าร้อยเซตนะคะรอบนี้
จะเอาไปส่งแขกเราไม่ใช่เหรอ
ใช
แล้วป่านนี้ยังไม่เสร็จอะนะ
่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วค่ะกระมังสุดท้ายแล้ว
หมดสุดท้ายแล้วทำอยู่นะ
สุดท้ายกี่อัน
สามสิบเองค่ะหนึ่งเตา
สามสิบค่ะ
ชัวร์ใช่ไหม เพราะว่านี่จะตีห้าแล้วนะ
ใช่
เขาออกตีห้านะคะ
ใช่
ทันใช่ไหมเหลือกี่อันคะ เนี่ยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วถ้าเกิดสั่งเนี่ยกะจะสั่งไปงาน Coffee Break งานแต่งของตัวเองเอาไว้ตอนเช้าให้คนที่มาแขกที่มายกน้ำชาเนี่ย อันเท่าไหร่คะเนี่ยชิ้นเนี้ย
มีเซตหลายแบบค่ะ หลายขนาดแล้วก็หลายราคา
อ๋อ ก็คือมีแบบกลม
ถามเจ้าของร้านได้เลยนะคะ
แบบกลมๆก็มีใช่ไหม
มีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเค้กกล้วยหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นหอมเลยอะ <laughs> เล่นมุกตลกคาฟูนะ
คาเฟ
อัน่ นี้มีอะไรบ้างไส้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าค่ะ เขาเรียกว่าเป็นหน้า
ห้า
อ๋อเป็นหน้า
หน้าลูกเกดแล้วก็หน้าแอลมอนด์
แอลมอน
อ๋อ แล้วที่ใส่อยู่นั่นคือหน้าอะไรคะ
หน้ากาก
<laughs> แล้วแม่บุญเถอะอืม ใส่หน้ากากหาหนูเหรอพี่
ใส่หน้ากากหาทุกคน อุ๊ยอึ๊บ
โอ้โหแล้วทำกันสองคนเหรอเนี่ย
โอ้ย
ถามจริง
ตอนตอนแรกก็สามนะ
อ้าว
ตอนนี้เหลือสองแล้วเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วไง
แล้วอีกคนนึงไปไหนคะ เจ้าของอะ
เจ้าของน่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ
ได้ข่าวว่านอนกระดิกกระดิกขาอยู่เหรอ
อ่าฮะ
ยังไงเนี่ย
มันหมดเวลาของเจ้าของแล้วค่ะ
อะไรอะนอนกระดิกขาอะไรก่อน โอ้ โอ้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 โห โอ้โห นอนกระดิกขา โอ้โห เดี๋ยวนะ ได้ข่าวว่าเป็นคนทำขนมไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ รับออเดอร์วันนี้ส่งออเดอร์ห้าร้อยชิ้น
อ่า แล้วยังไงคะ
ก็เราเราทำไปพักใหญ่แล้วเราทำอันนี้คืออุ้ยเขาเก็บกวาดงาน
อ๋อ
อันนี้คือเก็บกวาดเล็กน้อย
ที่เก็บกวาดนี่คือมีแม่บุญกับแม่บัวถูกไหม
แม่ แม่บุญแม่บุญกับน้องบัวเขาช่วยวันนี้เป็นเป็นผู้ช่วยเป็น แฟนคลับสุดที่รักแฟนเพลงสุดที่รักเป็นแม่เป็นน้องสุดที่รักที่คอยมาช่วยตลอด
อ่า โอ้
แรงงานไม่จ่ายค่ะแรงงานพม่าก็ไม่จ่ายค่ะ
คือค่าแรงไม่จ่ายแต่จะรับเต็มถูกไหม
อุ้ยเต็มก็ไม่จ่ายค่ะเพราะว่าเขาไม่เต็มกัน
ไม่ หมายถึงว่าเจ้าของกิจการรับเต็มจะไม่ยอมไม่ยอมเสียทุนอะไรเลยถูกไหม
ไม่เจ้าของกิจการต้องรับเต็ม
เห็นนอนดิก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 ขาอยู่อะค่ะ
เอานิดนึงเพราะว่าขนมของเรามันอร่อยไงเนี่ยดมกลิ่นตอนนี้กลิ่นทั่วบ้านเลยลอยทั่วบ้านเลย
เนี่ย ดูดิ โอ้โห กลิ่นหอมมากนะคะ
เนี่ยแฟนคลับน่ารักแฟนเพลงน่ารักแม่
จ๋า
รักนะคะจุ๊บจุ๊บ ค่ะ
เอ้ยเอ้ยแต่
ชูผิดถูกข้างไม่
ทำได้สามวัน
วิบวับวิบวับวิบวับ
แม่รักหนูมากไหม
มากที่สุด
ไหนบอกรักหนูหน่อย
ถอดเลยถอดเลย
รักรักนะตั๊กแตนชลดา
เออข้อมือถอดให้ปะล่ะ
เอ้ย
แล้วจะไม่ให้มันวิบวับ
เอ้ย
ถ้าถอดแม่
ใบ น้องใบน้องใบรักนะน้องใบ
เอ
น้องบาย
เออ
อ อะไรอ่ะมีแต่อะไรอ่ะเชือกฟางเหรอไปเลยไป
ไม่หรอกใช้งานเขาก็อย่างนี้แหละ
ไม่นี่นะคือนอนดิกดิกดิกเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ฉันน่ะยังมีเชือกฟางเธอมีอะไรไหม
นี่ไงดูซีรีส์เนี่ยดู
โอ้โห
หาดูซีรีส์
โอ้นั่นนั่นนั่น
มันมันเหลือแค่เก็บกวาดงานแล้วอ๋อรู้ว่าหวานหวานจะช่วย
ไม่ค่ะกำลังจะไปนอนค่ะ โอ้โหโอ้โหดิกใหญ่เลยดิกใหญ่เลยเออเออดิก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 